ป้าจะไปทางไหนกันเนาะนี่ผึ้ง ผึ้งเต็มเลยบินยุ่ยะยุ่ยะนู่นน่ะ อย่ามาตอดกันเด้อมาอาศัยกันอยู่ก็อย่ามาตอดกันเด้อ นู่นน่ะ ผึ้ง ผึ้งบินวุ่นวุ่นวุ่นที่แรกมาตาอะไรคือบินแตกตึมตึมตึมไปนั่น ปาด หลังใหญ่ด้วยเนี่ย นู่นทางนู้นอีก เฮ้ย ผึ้งมาอยู่กับต้นตะข้อหน้าบ้านเลยคอกงัว ปาด หรือมันมาอาศัยอยู่แป๊บเดียวพักลมแป๊บเดียวก็จะไปดิ โอ้มันจะมาตอดคนไหม มาตอดคนดื้อหลังใหญ่ซะด้วยมาพักก่อน มันนะ จะมาตอดเด้อมาอาศัยอยู่ก็ นะ ปาด แตกงองยางยงยางเลยตกใจหมดที่แรกนึกว่าตาไหลนะ หลังบักใหญ่เลย ผึ้งผึ้ง พอผึ้งทำรัง